นิยายรักเรื่องสั้น จบในตอน เรื่อง พ่อหม้ายหื่นกับสาววัยละอ่อน จุลจักรคือพ่อหม้ายวัยสี่สิบปี เขาเลิกรากับภรรยาก็เพราะว่าเธอติดการพนัน และเขาก็จับได้ ทีแรกเขายอมอภัยให้ และเธอก็สัญญาว่าจะเลิกอย่างเด็ดขาด แต่ต่อมาเขาก็ยังคงจับได้อยู่ดีว่าเธอยังคงแอบเล่นการพนันนั้นอยู่ เขาจึงตัดสินใจฟ้องหย่า และไม่ให้โอกาสภรรยาคนเก่าอีกเลย เขาบอกตัวเองอยู่เสมอว่าต่อไปนี้เขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อตัวเองและลูกติดที่ยังไม่โตมากนัก ซึ่งตอนนี้เขาได้ฝากให้มารดาเลี้ยงดูอยู่ที่บ้านเดิมของเขา ส่วนตัวของเขาเองนั้นมารับงานเหมาก่อสร้างที่ประมูลมาได้ นี่เองที่เขาได้พบกับวดี คนงานที่มาสมัครงานกับเขาในตำแหน่งบัญชี วดีเป็นสาวน้อยวัย ยี่สิบสาม ปี หน้าใสใส่แว่นสายตาอันโต แม้ว่าเธอจะไม่ค่อยมีประสบการณ์งานมากนัก แต่เขาก็หวังไว้วางใจให้ทำงาน และไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ วดีเป็นคนเก่ง หัวไว และทำงานได้ดี โดยเฉพาะเรื่องเอาใจเขา เมื่อเขาเข้ามาในออฟฟิศทีไร ประมาณว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็น วดีก็จะมีกาแฟร้อน น้ำเย็นๆมาบริการเขาอยู่เสมอ เขาไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวของวดีเลย เพราะให้เกียรติเธอ ทั้งที่อยากรู้ว่าเธอมีหนุ่มๆในหัวใจหรือยัง เพราะไม่อยากทำตัวหื่นให้วดีจับได้ ทั้งที่ความจริงเขาเองก็พอใจเธออยู่ไม่น้อย และเขาก็แอบเห็นวดีแอบมองเขายามที่เขาเผลออยู่บ่อยๆ เพราะเขาก็ไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่อะไร กระทั่งวันหนึ่ง วันที่โครงการบ้านจัดสรรใกล้จะก่อสร้างเสร็จ เขาเตรียมสั่งเขียนเช็คจัดงบประมาณให้คนงาน อาจมีการสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆ ทำให้ทั้งคู่ต้องอยู่พูดคุยกันเรื่องงานจนเย็น วดี แย่จังเลย เกือบทุ่มแล้ว ไม่รู้ว่าแฟนของเธอจะว่าหรือเปล่า ที่เธอกลับค่ำมืด พอเขาถาม วดีก็ยิ้มหวานจนเห็นลักยิ้มที่น่ามอง วดีไม่มีแฟนหรอกค่ะ จะมีก็แต่พ่อ แต่แกก็อยู่ต่างจังหวัด นานๆทีจะมาเยี่ยมวดีสักทีค่ะ ไม่รู้ทำไมพอได้ฟังแล้วหัวใจของเขาถึงได้ชุ่มชื่น ถึงกับฟองฟูขึ้นมา เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ดวงตากลุ้มกลิ่ม อ้าว ไม่มีแฟนหรอกเหรอ หลอกผมหรือเปล่าวดี เธอหน้าตาดีขนาดนี้จะมี จะไม่มีแฟนได้ยังไงกัน เขายังถามเพื่อความแน่ใจ เพราะตอนนี้เริ่มสวมบทโคแก่อยากกินหญ้าอ่อนเสียแล้ว มีหรือที่วดีจะมองสายตาของพ่อหม้ายไม่ออก ก็ในเมื่อเธอไม่ใช่สาวๆที่ใครๆจะไม่สนใจนี่นา แต่เธอแค่ไม่ใช่คนปล่อยตัวกับหนุ่มๆที่มาขายขนมจีบให้เธอ เพราะเธอไม่ค่อยชอบใครง่ายๆ จะชอบก็ชายพ่อหม้ายที่ยืนสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวของเธออยู่ตอนนี้เนี่ยแหละ ไม่รู้จะโกหกไปทำไมนี่คะ เธอตอบยิ้มๆ และเขาก็ยิ้มตอบ หยอดคำหวานๆลงเพิ่มเติม สนใจพ่อหม้ายลูกติดไหมล่ะ จบคำพูดของเขา วดีถึงกับพูดไม่ออก เธอเขินจนแก้มแดง อายม้วนต้วน เพราะตรงใจอย่างที่ใจคิดไว้ เธอแอบชอบเขามานานแล้ว หวังเหลือเกินให้เขารู้ ใช่ ตอนนี้คนอย่างเขารู้ แค่มองอาการก็รู้แล้ว คราวนี้ก็เข้าทางละสิ หิวหรือยังล่ะ เราไปหาอะไรกินกันไหม เชื่อแน่ว่าเขาไม่ได้ถาม แต่เป็นการบังคับ เพราะเขาเอื้อมมือไปหยิบรีโมทแอร์มาปิด วดีจึงต้องหยิบกระเป๋าสะพายแล้วเดินตามเขาไป ทิ้งรถไว้นี่แหละ เดี๋ยวผมไปส่งที่บ้าน พ่อหม้ายเปิดทางให้กับตัวเอง วดีจึงต้องพร้อมใจ ขึ้นฟอร์จูเนอร์สีดำของเขา เขาพาเธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาดื่มเบียร์พอให้มีความกล้า ทั้งที่ปกติไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่ ส่วนวดีไม่ชอบเบียร์ อย่างมากก็แค่สปายรสอ่อน เขาก็เลยสั่งมาให้เธอ แค่สปายผลไม้กลิ่นหอม คนผิวขาวก็เริ่มผิวแดง ยิ่งดูน่ามอง มันไม่ได้เมาแต่ทำให้เธอกล้ามากขึ้น บทสนทนาเริ่มละลาบละล้วงมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นถามถึงเรื่องส่วนตัว การเป็นอยู่ของเธอ เขาถึงได้รู้ว่าเธออยู่คนเดียว พ่อหม้ายอยากไปดูบ้านของเธอให้เห็นกับตา จึงรีบเช็คบิลตอนเกือบสี่ทุ่มและพาเธอไปส่งที่บ้าน สาววัยละอ่อนเปิดทางเพราะอยากเปิดใจ แวะดื่มชาก่อนไหมคะ คุณจุน ดื่มเบียร์ไปตั้งเยอะ เดี๋ยวเจอด่าน เขาหัวเราะ สาวเปิดทางขนาดนี้เขาจะอดใจได้อย่างไรล่ะ ก็ดีเหมือนกัน เขาตัดสินใจอย่างดี รีบลงจากรถ รอสาวเปิดบ้านเดี่ยวชั้นเดียวด้วยใจระทึก เมื่อได้เข้ามาแล้ว จึงรู้ว่าเธออยู่คนเดียวจริงๆ นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยววดีไปชงชาให้ เขายิ้มรับไมตรีนั้น และเดินดูรอบๆบ้าน มีรูปครอบครัว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าวดีเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านหลังนี้ เธออาจจะเคยมีแฟนก็ได้ ต้องลองเชิงสักหน่อย โคแก่คิดอย่างหื่นๆ พลางแอบมองสะโพกตึงๆ ใต้กระโปรงชุดทำงานของเธอ กับอกอวบๆซ่อนรูป ที่บางครั้งพอเธอเผลอ ก็ก้มให้เขาได้เห็นบ้างพอวับวับแวมแวม นั่น เธอออกมาเสิร์ฟแล้ว พร้อมชาสองแก้วกับน้ำเย็นอีกสองแก้ว เขารีบรับชาลงวางที่โซฟารับแขก แอบเผลอแตะมือลงบนมือของเธอบ้างพอเป็นพิธี วดีก็ไม่มีทางอิดออดใดๆ เธอคงไฟแรงอยู่พอควร ชามะลิกลิ่นหอม เขาเป่าชาจนอุ่น อุ่นพอที่จะซดได้ และเห็นเธอทำแบบเดียวกัน ดวงตาหื่นหิวแอบมองริมฝีปากสีชมพูระเรื่อ กับผิวที่อมชมพูเพราะฤทธิ์ไวน์ เธอช่างน่ามองเหลือเกิน เขาไม่ละสายตาไปจากริมฝีปากที่น่าจูบนั้น จนซดน้ำชาร้อนเข้าไปเต็มอึก เขาจึงทำหกเพราะความร้อนเกือบจะลวกปาก โอ๊ะ แย่จริง เขาร้องออกมา อุ๊ย คุณจุน เป็นอะไรมากไหมคะ สาวน้อยรีบคว้ากระดาษทิชชู่เข้าไปซับปากให้เขา ไม่ทันระวังสะดุดเข้ากับเท้าเท้าของเขาเพราะรีบรน และนั่นทำให้เธอถลาล้มลงทับอยู่บนตักของเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจ มือหนาผวารอบเอวอ่อนแอน บวกกับร่างอวบๆที่บดเบียดอยู่บนตัวของเขา สาวน้อยเผลอสบตาเขาราวกับถูกมนต์สะกด มารู้ตัวอีกทีว่าไม่ควร ก็รีบถอยออกมาแต่พ่อหม้ายหื่นไม่ยอมปล่อยง่ายๆ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะคว้ามือของเธอที่ถือกระดาษทิชชู่มาซับปากที่เปียก ก่อนที่เขาจะค่อยๆจุมพิตมือเรียวเล็กนั้นอย่างลองเชิง สาวน้อยขนลุกซู่เมื่อริมฝีปากชื้นๆนั้นพร่างพรมลงมา ทำเอาสาวน้อยที่ไม่เคยลิ้มลองรสรักถึงกับผวา เขาสัมผัสได้ว่าเธอเองก็ปรารถนาจึงค่อยๆลองเชิงด้วยการจูบเบาๆที่แก้มนวลสีชมพู มือหนาถอดแว่นออกจากใบหน้านวล เธอก็ไม่ห้ามปรามสักคำ ซ้ำยังมองตามมือของเขาที่วางแว่นลงบนโต๊ะตัวเล็ก คุณจุนคะ วดี เธอผลักอกเขาน้อยๆพอเป็นพิธี ทำไมเหรอจ๊ะ ไม่ชอบหรอ ถ้าไม่ชอบผมจะได้ไม่ทำ เขาลองเชิง แต่เธอไม่กล้าตอบ เพราะสัมผัสของเขาทำให้ร่างกายของเธอปั่นป่วนไปหมด วดี เธอหลบตา ไม่กล้าสบตาเขาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เขาจึงยิ้มเจ้าเล่ห์คราวนี้จงใจจุมพิตเบาๆที่ริมฝีปากอิ่มสีชมพู และคลอเคลียเบาๆ สาวน้อยพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนอกจากจะรู้สึกชอบ เขายกตัวเธอแล้วลุกขึ้นเพื่อวางเธอลงแทนที่เขาบนโซฟา แล้วเริ่มต้นบทรักที่เขาอยากครอบครอง คนโสดอย่างเขาเตรียมพร้อมออกศึกอยู่เสมอ คราวนี้ก็เช่นเดียวกัน แถมเธอยังสดจะรออะไร ชิวหาร้อนตามหาความหวาน พอๆกับมือร้อนๆที่ลูบไล้ความนุ่มนิ่มไปทั่วเรือนร่าง สุดท้ายทั้งเขาและเธอก็เตรียมพร้อมซึ่งกันและกัน พ่อหม้ายเจนศึกคิดว่าสาวน้อยเคยผ่านมือชาย หารู้ไม่ว่าเขาได้ของดีของซิง เธอไม่ห้ามเขาสักคำ เขาอยากทำอะไรเธอก็พร้อมเป็นของเขา เพราะเธอเองก็ปรารถนาจุลจักร จุลจักรอุ้มสาวละอ่อนไปที่ห้องของเธอ จัดการจัดท่าจัดทางจนเหมาะสม เสียงกรีดร้องตอนที่เขาครอบครองที่ดอกบัวอันงดงามพร้อมกับดอกกุหลาบที่ถูกเขาครอบครองชนิดไม่คิดระวัง เพราะไม่รู้ว่าเธอยังเวอร์จิ้น กว่าจะรู้คนหื่นก็ตกใจแทบสิ้นสติ แต่ยังดีใจที่เธอยอมมอบความสำคัญนี้ให้กับเขา บทรักจึงเนิบช้า แต่ยังเติมเต็มไปด้วยความเจ็บและความวาบหวาม ไม่ช้าพ่อหม้ายที่ช่ำชองก็พาเธอไปพบกับความสุขที่เธอไม่เคยพบเจอ พอเธอได้ดังฝันเขาก็ตามไปติดๆ เขากอดเธอไว้ทั้งคืน และยังรังแกเธอซ้ำจนเกือบจะช้ำชอก แต่คน แต่เพราะสาวละอ่อนยังใหม่ยังสด เขาก็ยังหาความหวานได้ไม่รู้เบื่อหน่าย เพราะเขาเองก็เหงามานาน ต่อมาเขาก็เริ่มวางแผนชีวิต เพราะเขาชักจะติดใจสาวละอ่อนร้อนรักเสียแล้ว ยิ่งสอนยิ่งได้อย่างใจ ไม่ดื้อ ไม่ซน ไม่เล่นการพนัน ไม่เจ้าชู้ นี่แหละแม่แสแม่ศรีเรือนที่เขาชื่นชอบ เขาจึงสู่ขอเธออย่างเป็นทางการ พ่อของเธอแก่กว่าเขาไม่กี่ปี แต่ก็ยังยอมยกให้ เพราะรู้ว่าทั้งคู่รักและเข้าใจกัน คงไม่มีช่องว่างระหว่างวัยวดีจ๋า พี่จุนรักวดีจังเลย พ่อหม้ายหื่นบอกกับเมียรัก ตอนที่เขาฝากฝังเธอทางด้านหลัง วดีก็รักพี่จุนค่ะ อีกสิคะ อีกค่ะ เร็วๆ สาวน้อยตอบรับอย่างสุดใจ จับมือร้อนมาบีบดอกบัวตูมที่เต้นเด้าตามแรงรัก และเขาก็สนองตอบกลับไปชนิดลึกสุดใจเช่นกัน จบแล้วนะคะ พ่อหม้ายหื่นกับสาวละอ่อนเนาะ ฝากติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเขียนลงให้อีกนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ